สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน แม่ Nid พามาเก็บเห็ดผึ้งหวานเด้อพี่น้อง ตามมาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง ว่าจะได้หลายปานใด มื้อนี้ก็หมานคือเก่าหั่นล่ะจ้า ตามมาเบิ่งจ้าพี่น้อง มาเบิ่งป่าเห็ดผึ้งหวานกันจ้า
เห็ดผึ้งหวาน เบิ่งติล่ะ ตุมุติมิ เบิ่งเด้อเบิ่ง หนึ่ง เอาโลด มีอีกเนี่ย พูนอยู่พู้นอีก สอง สี่ หก หกหัว พี่น้องเอ้ย ตุมุติมิ นี่ก็มีเท่าใด สี่หัวอ่อนๆ พุ้น พุ้น บ่ทันได้วนเด้นี่ แต่เวิ้งนี่ พุ้นอีกหัวหนึ่งพุ้น พุ้นหัวหนึ่ง อ่อนๆ อันนี้ หัวส้มนี่บ่เอา หัวส้ม บ่เก็บเลย อ่อนอยู่แต่ว่าบ่เอา เพิ่นดำ ไปต้มแล้วเพิ่นดำ ตัวนี้นี่ นี่ก็แม่นเนี่ย พี่น้องเอ้ย อ่อนๆ อ่อนๆ มื้อนี้ได้แต่อ่อนๆ เด้อมื้อนี้ ฝนก็จะตก แต่จะวนอีกอยู่ นี่ ในกระสอบ นี่ต้นอ่อนพี่น้องเบิ่ง จะวนอีก กำลังขึ้น กำลังขึ้น ไปเบิ่ง มีน้อยอีกเด้อ มีน้อยหั่น มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันบัดนี้เบิ่ง มีแต่อ่อนๆ โอ้ย เจ็บคอ นี่นะพี่น้องเอ้ย ครึ่งถุง มีแต่อ่อนๆ มื้อนี้ โอ้ วนอีกก่อน วนอีกก่อน ม่วนม่วน เก็บแนวนี้ม่วน มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันบัดทีนี้ ฝนก็จะตก แดดแดดลมลมบดบด งามงามงาม มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเบิ่ง กำลังโผล่ กำลังโผล่ขึ้น อ่อนๆ สอง ปิด งาม อ่อนๆ ตะปุติปิ งาม ขาวๆ อวบๆ แน่นๆ มาเด้อ มาเก็บเห็ด จะวนอีกอยู่ จะเอาโลด มันก็ใหญ่ได้ส่ำนี่ล่ะ ถ้าฝนตกใส่มันก็เน่า ฟังเสียงลมพุ้นน่ะ มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเบิ่ง กำลังโผล่ กำลังโผล่ขึ้น อ่อนๆ สอง งามอ่อนๆ ตะปุตะปิ พูนอยู่พุ้นอีก เห็ดก่อน เห็ดผึ้งหวาน หมานหมานมื้อนี้ เบิ่ง งาม ขาวๆ อวบๆ แน่นๆ มาเด้อ มาเก็บเห็ด จะวนอีกอยู่ จะวนอีกอยู่ เอาโลด มันก็ใหญ่ได้ส่ำนี่ล่ะ ถ้าฝนตกใส่มันก็เน่า พี่น้องเบิ่งเห็ดดอกนี้ เบิ่งเห็ดดอกนี้ เบิ่ง เพิ่นว่าใหญ่บ่ถืกทหาร ก็แม่นเห็ดดอกนี้ล่ะ <laughs> มันเอาบ่ได้ซ้ำ แต่มาไปเห็นเพิ่นตอนมันบาน เบิ่งพี่น้อง กินได้ทั้งหมู่บ้านพู้นแหล้ว ถ้าแม่นเพิ่นอ่อน เพิ่นบ่เฒ่า โอ้ย สมาสะอ่อนแท้เบิ่ง ดอกเพิ่น โอ้โหโห ดอกนี้สิได้บ่ ก็แข็งอยู่เด้ นี่ กลุ่มเดียวกัน ดอกนี้สิได้บ่ เบิ่ง แข็งอยู่ แต่ดอกนี้แม่ สะอ่อน สะอ่อน ดอก ก็ได้ซ้ำดอกใหญ่ ฮ้าย จะเอาไปปล่อย จะเอาไปปล่อยทำเชื้อ เห็ดผึ้งหวาน มันจะรุ่นนี้ล่ะ นี่ ตุมุติมิ กำลังเป็นตาน่าฮัก
คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไป และเป็นกำลังใจให้แม่ Nid และพี่สาวอยู่ฟินแลนด์เด้อพี่น้อง สิ่งที่แม่ Nid พากันเฮ็ดสร้างช่องยูทูบช่องเนี่ย บ่ได้หวังอิหยังเลยเด้อพี่น้อง เป็นแม่ Nid กับพี่สาวแม่ Nid เพื่อจะได้มีรายได้ส่งให้พ่อแม่ทางไทยเด้อพี่น้อง ก็เลยพากันเฮ็ดยูทูบซื่อๆ จ้า บ่ได้หวังสิ่งตอบแทน บ่ได้หวังให้มาเป็นของเจ้าของเพื่อพ่อแม่ที่เมืองไทยเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้าพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า พบกันใหม่จ้า